สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ตักจะมาทำคลิปนะคะ 9 เรื่องที่คุณแม่ให้นมลูกมักกังวลและก็สงสัยถามกันเข้ามานะคะ คุณแม่ที่ให้นมลูกเนี่ยมักจะสงสัยหรือว่าเป็นกังวลในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ว่าเรื่องไหนทำได้ อันไหนทำไม่ได้ อันไหนกินได้ อันไหนกินไม่ได้นะคะ วันนี้เราก็จะมาไขข้อข้องใจ 9 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ การใช้ยาคุมนะคะปกติแล้วหลังคลอดเนี่ยคุณแม่ควรหาวิธีคุมกำเนิดที่เหมาะสมด้วยนะคะ เพราะว่าการให้นมลูกเนี่ยมีส่วนช่วยในการคุมกำเนิดก็จริง แต่ก็ไม่เสมอไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็คุมได้ประมาณ 6 เดือนค่ะ หากคุณแม่ต้องการคุมกำเนิดด้วยการใช้ยาต้องแจ้งกับแพทย์หรือเภสัชกรว่าให้นมลูกอยู่นะคะ คุณแม่ก็จะได้รับคำแนะนำแล้วก็ได้รับยาที่ถูกต้องค่ะ เพราะยาคุมกำเนิดบางชนิดทำให้น้ำนมลดลงนะคะ ข้อ2นะคะ ยารักษาสิวค่ะ ถ้าเป็นยาที่เป็นฮอร์โมนรวมที่มีเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนนะคะ ยาที่มีสารเหล่านี้ไม่แนะนำให้ใช้ เพราะจะทำให้น้ำนมลดลงค่ะ แต่ถ้าเป็นยารักษาสิวธรรมดาเนี่ยสามารถใช้ได้แต่ต้องปรึกษาเภสัชกรก่อนนะคะ ข้อ3ค่ะ น้ำเย็นนะคะ คุณแม่เนี่ยถามเข้ามากันเยอะมากเลยนะคะ ว่าให้นมลูกสามารถกินน้ำเย็นได้ไหมนะคะ กินได้กินเลยค่ะ ขอให้เป็นน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็นน้ำร้อนน้ำอุ่น ขอให้เป็นน้ำมีประโยชน์ในการสร้างน้ำนมทั้งนั้นนะคะ ข้อ4ค่ะ กินเผ็ดนะคะ คุณแม่สามารถกินเผ็ดได้ตามปกติค่ะ เพราะความเผ็ดจะละลายอยู่ในไขมันน้ำนมแม่ ลูกจะไม่รู้สึกว่าเผ็ดนะคะ แต่ว่าอาหารที่มีเครื่องเทศบางอย่างเนี่ยอาจจะทำให้รสชาติของน้ำนมเปลี่ยนไป แล้วก็ถ้าหากว่ากินเผ็ดมากไป คุณแม่ก็จะมีอาการเจ็บปวดแสบร้อนนะคะ ไม่ควรจะกินเผ็ดเยอะค่ะ ข้อ5นะคะ ของมันนมเนย คุณแม่ก็สามารถกินได้บ้างนะคะ อย่ากินเยอะมากเกินไป เพราะว่า พวกของมันนะคะ นมเนยเนี่ยมันจะทำให้ท่อน้ำนมของคุณแม่อุดตันได้นะคะ แล้วก็ในช่วงให้นมแรกๆ 1-3 เดือนเนี่ยไม่อยากให้ทานพวกขนมปัง พวกขนมเค้กอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นพวกโปรตีนเชิงซ้อนที่อาจจะทำให้ลูกเนี่ยแพ้ได้นะคะ ข้อ6ค่ะ ครีมทาผิวหรือเครื่องสำอางต่างๆ ใช้ได้ตามปกติแต่ไม่ควรให้พวกเครื่องสำอางที่เราทาเนี่ยถูกตัวลูกนะคะ เพราะผิวของลูกน้อยเนี่ยบอบบางแล้วก็แพ้ง่ายอาจจะแพ้สารเหล่านี้ได้ค่ะ ข้อ7นะคะ การฉีดวัคซีน คุณแม่ที่ให้นมลูกสามารถฉีดวัคซีนและเซรุ่มต่างๆได้ตามปกตินะคะ ข้อ8 ดัดผมยืดผมทำสีผมทาเล็บทำได้หมดค่ะ แต่ต้องทำตอนลูกหลับหรือลูกอยู่ไกลๆนะคะ เพราะสารเหล่านี้มีกลิ่นค่อนข้างแรงและไม่ควรให้สารเหล่านี้สัมผัสโดนตัวลูกนะคะ ข้อ 9 ค่ะ ชากาแฟน้ำอัดลมคุณแม่สามารถทานได้แต่ไม่ควรทานมากเกินไปเพราะชากาแฟมีคาเฟอีนทำให้ลูกตาค้างไม่ยอมนอนนะคะพวกแอลกอฮอล์ชาคาเฟอีนเนี่ยมันส่งผ่านน้ำนมไปสู่ลูกได้นะคะส่วนน้ำอัดลมนะคะทำให้การดูดซึมแคลเซียมไม่ดีพอถ้ากินมากๆลูกอาจกระดูกพรุนและเป็นโรคอ้วนได้นะคะคุณแม่สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างขณะให้นมลูกสิ่งสำคัญของคุณแม่ที่ให้นมลูกต้องทำก็คือกินอาหารที่มีประโยชน์ทานอาหารให้ครบ5หมู่พักผ่อนให้เพียงพอมีน้ำนมให้ลูกกินอย่างเพียงพอเพียงแค่นี้สุขภาพลูกน้อยก็แข็งแรงแน่นอนนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ